วันนี้วันที่ 30 นะคะทุกคนแม่โบต้าเปลี่ยนร่มใหม่นะ จากร่มหลากสีก็จะเป็นร่มสีแดงๆแบบนี้เนาะ บ่ต้องย้ายหนีร่มหนีฝน <laughs> ก็เดินว่าอย่างย้ำแดดส่องสินะคะ เป็นประมาณนี้เลย ร่มหลากสีอยู่เส้นนาดูนนาเชือกบรบือเป็นเส้นนี้นะคะพี่น้องเป็นร่มสีแดง ใกล้ๆกับยูเทิร์นอันนี้จะเป็นขาเข้านาดูนนะคะอันนี้จะเป็นรถวิ่งเข้าไปเนี่ยขาเข้าแต่ขาออกไปนาเชือก ก่อนจะถึงสามแยกนาเชือกอยู่ข้างหน้านะ ส่วนแม่โบต้าเด้อพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะทักทายแวะชิม ชิมก่อนว่าแซ่บอีหลีบ่พุทราร้านแม่โบต้าค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนร้านแม่โบต้า เวลา5-6 ปีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนส่งค่าขนมค่านมค่า โรงเรียนแม่ค้าหน่อย ขอบคุณนะคะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงจ้าพี่น้อง